มาดูเรื่องของการค้ามนุษย์กันบ้างค่ะ สภานิติบัญญัติแห่งชาติรับหลักการร่างพระราชบัญญัติค้ามนุษย์ ปรับบทบัญญัติให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่รุนแรงขึ้น เพิ่มอำนาจเจ้าพนักงานสั่งปิดสถานประกอบการ หากฝ่าฝืนนะคะทำคนตายโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิต ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.มีมติเอกฉันท์ในการรับร่างหลักการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ในวาระแรกด้วยคะแนน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง งดออกเสียง ห้า เสียง ซึ่งสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้กำหนดให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์หรือคณะกรรมการปคม.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานรองนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีกระทรวงที่เกี่ยวข้องและผู้ทรงคุณวุฒิที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งโดยมีปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นเลขานุการ สำหรับประเด็นที่มีการแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ส่งร่างไปให้สนช.รับหลักการนายวิเชียรชวลิตปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่าเป้าหมายที่สำคัญของการแก้ไขคือการเพิ่มอำนาจการปกครองให้อำนาจพนักงานเจ้าหน้าที่สั่งปิดสถานบริการหรือโรงงานชั่วคราวพักใช้ใบอนุญาตประกอบการห้ามใช้ยานพาหนะ และดำเนินมาตรการที่จำเป็นเพื่อป้องกันมิให้มีการกระทำผิดเกิดขึ้น
ครับ
หากพบว่ามีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าวจะถูกดำเนินการภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่งและผู้ใดแจ้งแก่พนักงานเจ้าหน้าที่หรือพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ
ก็ก็ พมก็
ว่ามีการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้จะได้รับการคุ้มครองไม่ต้องรับโทษทางแพ่งและอาญา
โอ้โหเยอะนะ เยอะ แปลว่าผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็น ในเรือประมงหรือในโรงงานในสถานประกอบการสถานบริการต่างๆเนี่ยถ้าหาก ในสถานที่เหล่านั้นเนี่ย มีเรื่องของการค้ามนุษย์เกิดขึ้นแล้วเจ้าของเนี่ยไม่ไม่ ตรวจตาดูแลหรือไม่อุดช่องว่างไม่ป้องกันปัญหาที่เกิดเนี่ย ก็จะต้องถือว่าจะต้องถูกลงโทษด้วยซึ่งเป็นโทษทางปกครองไม่ใช่โทษทางอาญา
นอกจากนี้ยังมีการกำหนดโทษหากกระทำผิดตามกฎหมายเจ้าของผู้ครอบครองหรือผู้ดำเนินกิจการสถานประกอบการโรงงานหรือยานพาหนะฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับถ้าเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัสต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ แปดถึงยี่สิบ ปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทจนถึง สี่แสน บาทหรือจำคุกตลอดชีวิตหากถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต
ผู้ถูกกระทำเนี่ย จะโดนมากโดนน้อยก็มีบัญญัติโทษเดียวกันแต่กรณีนี้เนี่ยถ้าทำจนถึงอันตรายสาหัสและเสียชีวิตก็จะเพิ่มโทษสำหรับคนที่ทำ และผู้เสียหายได้รับผลกระทบขนาดนั้น
ปัจจุบันการค้ามนุษย์ที่มีความรุนแรงและซับซ้อนและเป็นอาชญากรรมข้ามชาติบทบัญญัติบางประการจึงต้องมีการปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและปราบปรามอาจเป็นความหวังให้ประเทศไทยถูกเพิ่มอันดับจากการเป็นเทียร์สามขึ้นในอันดับที่ดีขึ้น